สวัสดีครับ นี่ KRKRICO ครับ จะกับช่อง KRKRICO ในช่อง อะไรกี่สำหรับบ่อยๆครับ วันนี้ครับวันนี้ผม จะไป ซื้อเสื้อครับผม ไปดูกันครับ วันนี้ครับ ผมวันนี้ผมจะซื้อเสื้อสองอันนะครับไปดูกัน เป็นยังไงรอติดตามครับ อย่าให้น้องๆบอกว่าอย่าให้ผมไปบิ๊กซีครับผมวันนี้ถ้าผมมีตังค์เยอะๆเนี่ยว่าผมจะเก็บไว้เยอะๆแล้วก็ใส่ไอ้ปกนั้นนะครับไอ้ นะครับ อยู่นะเป็นไง ดูครับเสื้อของผมอยู่ในนี้ครับผม เสื้อคอสเพลย์ครับ ที่ผมชอบมากครับว่าคือเสื้อคอสเพลย์เป็นอะไรครับไปดูนะฮะ วันนี้ครับผมจะไปลองลองเสื้อถ้า วันนี้ครับ มีเสื้ออะไรมาบ้างครับ แล้วมีเสื้อลายแรปเปอร์ครับผม นี่นี่เลยครับคล้ายๆแบบนี้ ไอแบบนี้ไม่มีหน้านะครับผมดูนะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องครับผม เสื้อนี้แบบไม่มีหน้าใช่ไหม ดูนะดูนะ วันนี้นะครับ ผมจะพาดูรูปลายเสื้อคอสเพลย์ในนี้นะครับจะเป็นรูปอะไรคอมเมนต์มา ไอ้เสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยนี่ผมซื้อมาจาก บิ๊กซีครับผม วันนี้นะครับผมจะพาซื้อเสื้ออีกหนึ่งครับผม วันนี้นะครับ ผมวันนี้ได้นำมาเดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟัง วันนี้ผมจะซื้อเสื้อ เป็นหลายหลายสีนะครับแบบ แบบที่ผมใส่คือ วันนี้ผมจะเก็บตังค์มันเยอะๆให้มันถึง ถึงร้อยนะ ไปดูกันผมจะพาไปดูตังค์ของผมไปดูกัน นี่ครับ ไปบึงเลยครับ เดี๋ยวว่ามัน นี่นะ ครับ ที่คือตังค์ของผมนะครับผมจะซื้อใบอย่าง แบบว่าอย่างนี้ของผมนะผมวันนี้ว่าผมจะเอารถคันใหม่นะครับเป็นรถคันใหญ่ด้วยครับเป็นรถคันสีแดงมอเตอร์ไซค์ครับผม แล้วก็ไปซื้อปืน นะครับผม ใช่ครับผมจะเก็บตังค์ไว้ผมจะซื้อปืนของของจริงครับผม เป็นเหมือนในเกมที่จะซื้อปืนของจริงครับ ยิงโป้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 งอ่ะ แบบว่าผมนี่ผมมีเพียงร้อยครับผม วันนี้นะครับ ผมมีวิธี ซื้อเสื้อ แบบนี้ครับ มาดูกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะวันนี้ผมจะมีตังค์ห้าร้อยแปดแปดพันหมื่นแสนนะฮะ วันนี้ผมจะมีแอปแอปหนึ่งครับผมคือ แอปที่หาคู่ครับผมคือแอปที่หาตังค์ได้คือ เราจะเริ่มรีบมาดาวน์โหลดนะครับนี่ครับลิงก์ข้างล่างครับผม ทำไมพี่ได้ตังค์เยอะ ของผมมีแบงค์แบงค์แบงค์ยี่สิบนะครับแล้วก็มีเยอะมากมีแบงค์ร้อยนะครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำการแยกตังค์ครับผม ไปดูกันครับ ที่ผมมีหนังยางครับผม หนังยางหาย หนังยางหายครับผม อย่าเพิ่งนะครับ ซึ่งว่า ตังค์ของผมนะครับ ดูนะ ไอ้เยอะกว่าอีกครับไอ้เยอะเป็นร้อยครับผม วันนี้ครับผมจะมาตามหา ตังค์ครับผม ที่พี่เขาทำตังตกใช่ไหม ผมจะต้องเก็บมา แบบว่าผมชาติจนไหมไม่ใช่หรอกครับ เป็นทั่วทั่วไปอ่ะ ดูนะ ดูว่าเหรียญของผมมันเยอะมาก วันนี้ผมจะไปเก็บเหรียญอยู่ในห้อง ที่ภูมิเก็บมานะครับผม แบบว่า วันนี้ครับคือ ตังของผมอ่ะ ผมจะจะตามหา แบงค์ร้อยที่ตก เป็นตาเป็นก้อนนะครับ ไปดูกันนะครับเป็นไง วันนี้ถ้าพี่เขาขอ วันนี้ผมจะขอตามพี่เขาอ่ะ พี่ครับ วันนี้ผมจะออกรถคันแดงใครจะไปเริ่มเลยครับผม นี่ครับดูนะ ผมจะหา ผมจะหาที่หนังยางที่มันรัดนะผมแล้วก็ให้มันกลายเป็นก้อนๆอ่ะ ผม ผมจะต้องสะสมแบงค์ร้อยครับผมแล้วก็ สะสมแบงค์ยี่สิบให้เป็นการให้เป็นเออ เป็นก้อนๆอ่ะ เป็นก้อนๆอ่ะใช่เอาแบบเยอะๆ ผมจะต้องซื้อกระเป๋าดำครับผมแบบใส่ตังค์ใส่ใส่เงินแล้วก็ใส่ทองใส่เพชรอะไรบางอย่าง ดูไหม ผมเป็นสายสืบของเป็น แก๊งของพี่เขาในเองครับ ดู ดูไหม ผม ผมไม่ได้ ถ้าพี่เขามาขอ ขอมาฮะครับผมขอ เออพี่เขาขายขายของใช่ไหม ว่า ผมจ่ายค่านี่ ถ้าผม ผมจะบอกพี่เขาว่าจะบอกพี่เขาว่าพี่ขับเอาตังมา เร็วๆแบบนี้นะครับ จะบอกพี่เขาว่าพี่ไม่ได้จ่ายค่านี่นะครับผม เจอดีแน่ครับใช่ครับผม วันนี้ ตังค์ของผมจะได้เยอะ ผมจะหาหนังยางที่มารัดให้มันกลายเป็นก้อนสามใบครับผม ผมจะต้องสะสมแบงค์ วันนี้ครับ วันนี้ครับผมจะมาแกล้งคืนเขาดีกว่าครับผมไปดูกันครับ คลิปนี้คำเตือนอย่าไปทำตามนะ วันนี้ผมจะขอตามพี่เขาอยู่ข้างทางครับผม แบงค์ร้อยครับผม แบงค์ร้อยครับ ไปดูกันถ้าผมได้ตังค์ได้เยอะเนี่ย ไปดูกันครับว่า ผมจะเอาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ผมจะได้ออกรถมอไซค์กับ รถวินเนอร์ รถขาวๆที่ผมจะออกรถ ถ้าแบงค์สิบเต็มใช่ไหมแล้วก็เอาหนังยางนี่มันรัด นี่ ถ้าแบงค์ยี่สิบมันล้นใช่ไหมว่าหาหนังยางครับผม โรงโรงงานนะโรงงานพ่อ มีหนังยางเพียบเลยครับ วันนี้ผมจะตื่นแต่เช้าโปรเบลหนังยางใช่ครับ ตอนนี้ผมกินมาม่ากับสองถ้วย ผมจะยืดขาจะได้ขายาวๆครับผม เมื่อกี้เพิ่งออกกำลังกายมาครับ <coughs> วันนี้จะบอก ห้ามบอกตำรวจเป็นอันขาด ใช่ครับ ถ้าขาดแจ้งตำรวจไปครับผม ไม่มีประโยชน์ ตำรวจไม่ได้เรื่องครับ วันนี้ ผมมีงานนะครับผม งานชื่อเรื่องว่า เอ่อผมมีงานด่วนที่ ส่งของในวันนี้ครับ ของที่ไม่ผิดจดหมายครับของอะไรที่ผมส่งให้เขา นะครับคือว่าของนี้เลยครับ ของที่มีค่าครับผมคือ ตังค์นั่นเองครับตังค์คือแบงค์ยี่สิบ คล้ายๆเอ่อ คล้ายๆแบบนี้ เอาเป็นก้อนครับผม จะบอกไปครับว่าเอาเป็นก้อนครับแบงค์สิบแล้วก็เอาไปเอามาอีกครับเอาเป็นก้อน แดงแดงครับผม ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบใช่ ถ้าผมจะส่งของให้พี่เขา ผมจะได้ตังค์เป็นร้อยครับผม วันนี้ว่า <coughs> วันนี้ครับผมจะช่วยเขายกของ ที่ ยกขึ้นรถแล้วขึ้นรถเลย เอาของหนักไปขึ้นรถให้เขาเขาได้ให้ตังค์เรา แบบ ห้าร้อยครับผม แบบนี้ แบบนี้ครับ ผมจะได้รวยๆครับ ผมจะได้ไม่อดรวยครับ ใช่ครับ วันนี้ครับ จะบอกทุกคนว่า ผม รวยครับผมบอกก่อน ผมจ้างพวกคุณได้ ผมมาจ้างให้ทุกคน มาทำงานที่นี่ ที่ผมจะเก็บตังค์ถ้านี่เป็น ถ้าจะปกนี้เต็มใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าพวกนี้ ถ้าอันนี้เต็มนะ มาใส่กระปุก อันนี้กับอันนี้ ไปดูกันครับ วันนี้ครับผมจะเอากระปุกเนี่ยเอาไปให้เขา แล้วก็ พี่เขาไปขอทานนะ ผมจะเอากระปุกนี้ให้เขาไป ผมเป็นคนจ้างให้พี่เขา ให้พี่เขาเนี่ย ถ้าพี่ถ้าคุณเขามาเดินใช่ไหม เออใช่ ผมเป็นหัวหน้าผมเป็นนักทำหัวหน้าใหญ่ครับผมชื่อเป็น ท่านหัวหน้า ผมจะจ้างให้คุณ เป็นเด็กขอทานเก็บตังค์ให้ผมด้วย วันนี้ผมเป็นผู้จ้างให้พี่เป็นเป็น รับเงินให้เขา จะปลุกนี้ถ้าอย่างนี้เต็มนะ เราปิดเลย มันใช้จะปลุกนี้ครับ ผมนำผมจะจ้างให้สองคนนั้น มาเอา ใส่ตังค์สองกระปุกนี้ครับ ผม ผมจะบอกพี่เขาว่า พี่ครับผมจะตั้งชื่อให้นายว่า ตาฉานชีพนะโอเคป่ะ แบบนี้ครับ ผมจะจ้างให้ชาวบ้านนะให้มันกลายเป็น สถานชีพ ใช่ครับเป็นสถานชีพ ไปเอาตังค์ ถ้า จะบอกพี่เขาเป็นสถานชีพผมจ้างมัน เอากระปุกก็ สองอันนี้ ขอตังค์คืนเขา พี่คืนเขาเดินไปผ่านแล้วขอตังค์ครับผม ผมจ้างให้ทุกคน ห้ามมีพิรุษ นะผม วันนี้ผมวันนี้นะผมจะมา ตามหา ผมจะมาตามหาพวกนี้เลยครับ ใช่ วันนี้ครับผมจะมาจ้างทุกคนสามคนเนี่ย กา การแปลงร่างคือ เด็กขอทานเก็บตังค์ไง ถ้าใครเก็บได้เยอะเอามาให้ผมโอเคเปล่า ถ้าเขียนแล้ว ถ้าพี่จะไปจะตั้งชื่อพี่เขาว่า สถานชีพนะครับ ถ้าผมโตขึ้นเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ผมจะจ้างพี่เขาเนี่ย เป็นเก็บตังค์ ไปดูกันครับ จะเป็นเด็กเก็บตังค์นะผมคล้ายๆแบบนี้ นี่ แบบนี้ใช่ไหม เอาให้เป็นพันเลยครับ แล้วก็มาสร้างกระเป๋าดำๆแล้วก็ผมจะมาสร้างกระเป๋าสีดำครับผม เก็บตังค์เป็นก้อน คือ แบงค์ร้อย ผมจะขอให้แบงค์ร้อยให้เป็นก้อน ให้มันหมื่นแสนก้อนนะผม ใส่กระเป๋าดำผมจะมาสร้างกระเป๋าครับผม ไปดูกันครับไปเดินตาม อ่าคลิปนี้จบแล้วครับจะเริ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ อ่ายำรีวิวของเลยอ่ะ นี่จะพาดูเสื้อครับผม ดูเสื้อนะครับ เป็นลายอะไร แรปเปอร์อะ ผมจะจ้างพวกคุณนะ ผมจะตั้งชื่อคุณว่าสถานชีพนะ แล้วก็เอาตังค์ให้ผมด้วยครับ ผมจะได้ ให้ทุกคนได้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 รับเสื้อนี้ไป เสื้อเสื้อนี้ เสื้อนี้ผมไม่ให้นะครับ ผม สั่งอากาลิงข้างล่าง หน้าโปรไฟล์ครับ ไปไง เราติดตามดูนะ วันนี้นะครับ ผมจะแจ้งให้พวกคุณ ผมจะตั้งชื่อ ให้นายว่า สถานชีพ ผมเป็นคนจ้างให้พี่เก็บตังค์ นั่นเองครับ กดอย่าลืมอาคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืม กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สามารถกดติดตาม ไลน์ ไอ จี เฟซบุ๊ก TikTok แล้วก็ YouTube แล้วก็ YouTube Premium นั่นเองครับอย่างที่หน้าผมจะลาก่อน ถ้าหน้าผมจะลาก่อนสวัสดีครับ